กลับมาพบกับ Weekly Meet อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นหน้าพี่ก็จะรู้ว่าเราจะมาพร้อมกับคำถามของน้องๆที่ถามเข้ามา อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่รู้สึกว่าชวนให้หลงไหล ชวนให้ครุ่นคิดเหมือนกัน มันเป็นคำถามที่ถ้าไม่ใช่พี่ถาปัดมาตอบเองเนี่ย ก็จะแบบตอบได้ลำบาก คราวนี้พี่จะค่อยๆตอบพูดช้าๆลง เพราะว่าน้องหลายๆคนบอกว่าพี่นันพูดเร็ว บางทีเรารู้สึกฟังแล้วเหนื่อยเพราะฉะนั้นพี่จะพูดแบบเป็นจังหวะค่อยๆอาจจะฟังง่ายขึ้น คราวนี้น้องถามมาว่าวิชาไหนที่ทำให้เด็กสถาปัตย์เนี่ยสถเนี่ยท้อเพราะว่าหลายคนเนี่ยเลือกเข้าเรียนคณะสถาปัตย์สาขาวิชาสถเนี่ย แล้วเขากลัวด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคำถามที่ยอดนิยมมากนะเพราะว่าพี่ก็เป็นเหมือนกันเวลาที่พี่จะเข้าสถาปัตย์สิ่งที่พี่กลัวเลยคือพี่อยากได้รับคำแนะนำจากคนที่เรียนจริงๆว่า มันมีวิชาอะไรไหมที่จะทำให้เราซ้ำชั้นจบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำให้เราซ้ำชั้นหลายคนมักจะคิดว่าคือสถาปัตย์เนี่ย เขาจะมีวิชาในคณะกับวิชานอกคณะ วิชาในคณะเนี่ยก็คือวิชา ที่เราเรียนเกี่ยวกับการออกแบบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกศาสตร์ในการออกแบบ construction หรือว่าดีไซน์หรือว่า visual หรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการออกแบบเนาะอันนี้เขาจะเรียกว่าวิชาในคณะคือวิชาที่เกี่ยวกับการออกแบบ แต่วิชาที่มันอยู่นอกคณะ เด็กสถาปัตย์มักจะเรียกมันว่าวิชานอกคณะก็คือวิชาเลขวิชาที่เราจะต้องดุยไปเรียนกับคณะชาวบ้านเขาอะแล้วในบางทีในวิชานั้นก็จะมีเด็กต่างคณะเข้ามาเรียนด้วยหรือก็จริงๆบางที่ก็เป็นเพื่อนเราหมด แต่เพียงแต่ว่าเราต้องไปเรียนคณะอื่นเช่นคณะ วิทยาศาสตร์บางทีเราไปตั้งเรียนคณะวิศวะไปคณะเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นอาจารย์จากนอกคณะมาสอนโอเคเนี่ยเราเรียกว่าวิชานอกคณะเนาะอ่ะคราวนี้ที่น้องหลายคนกลัวเลยก็คือกลัววิชานอกคณะก่อนวิชาเลขโอ้โหเข้ามาต้องเรียนฟิสิกส์แล้วหนูจะรอดไหมอ่ะหนูไม่ใช่เรียนสายวิทย์มาพี่บอกก่อนว่าวิชาพวกเนี่ย เลขฟิสิกส์อังกฤษหรือแม้แต่มันจะมีวิชา structure ที่มันใช้พื้นฐานทางฟิสิกส์มาแล้วก็มีวิชาทางเศรษฐศาสตร์วิชาสถิติพวกเนี้ยที่เชื่อเกือบ 100% เลยไม่ได้ทำให้เราซ้ำชั้นแน่นอนเพราะว่าด้วยเป็นคณะสถาปัตย์เนี่ยนะอาจารย์เขาก็เข้าใจแหละว่าบางทีเราอ่ะก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการเรียนมันในเรื่องของการตั้งใจเรียนเพราะว่าเราต้องไปอินกับวิชาการออกแบบเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราไปเรียนคณะวิศวะอาจารย์วิศวะเขาเข้ามาเรียนเขาก็จะบอกก่อนเลยว่า ขอให้พยายามนั่งอยู่ไม่หลับให้เขาเห็นละกันให้เขารู้สึกไม่ดีคือเขารู้แหละว่าเราไม่สามารถถ้าเราเก่งคำนวณเราเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราคงไม่มาเรียนคณะสถาปัตย์แต่ว่าที่เรียนเพราะว่ามันอยู่ในหลักสูตรโอเค ถ้าเราตั้งใจเรียนได้ก็จะดี แต่ถ้ามันตั้งใจเรียนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร พวกวิชาพวกเนี้ยขอให้เรียนตามเพื่อนไป อันนี้ไม่ต้องกลัว พี่ยืนยันว่าวิชาพวกนี้ไม่ใช่เงื่อนไขเลยสำหรับเด็กสถาปัตย์ที่จะทำให้เราซ้ำชั้น คราวนี้แล้ววิชาอะไรที่ทำให้เราซ้ำชั้น มันก็ต้องเข้ามาสู่จุดที่เราเรียกว่าวิชาในคณะ วิชาในคณะก็จะมีพวกวิชาเกี่ยวกับการวาด Presentation ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำ ดีไลน์อะไรพวกนี้คำถามคือพวกนี้จะทำให้เราซ้ำชั้นไหม พี่มั่นใจ 100% ว่าเราจะไม่ซ้ำชั้นเกี่ยวกับวิชา Present Copic Marker Present สีน้ำหรือ Present วาดรูป Drawing Delineation พวกเนี้ยเป็นสิ่งที่เด็กถาปัตย์ชอบอยู่แล้ว และไม่ว่าเราจะทำได้ดีหรือว่าทำไม่ได้ดีเนี่ยขอแค่เรามีส่งก็พอแล้ว อาจารย์เขาจะโอเค เขาก็จะให้เกรดตาม คราวนี้มาถึงตัวใหญ่ๆเลยคือ Design Foundation เนี่ย ก็คือพื้นฐานของการออกแบบ หรือวิชาการออกแบบที่เป็นโปรเจกต์ทำบ้านทำรีสอร์ททำอพาร์ตเมนต์ทำอะไรพวกเนี้ยพี่ก็เชื่ออย่างยิ่งว่าไม่ใช่วิชาที่จะทำให้เราตกหรือซ้ำชั้น คราวนี้กำลังจะถึงจุดหมายละอีกนิดเดียว แล้ว thesis ล่ะดีไซน์มันก็คือ thesis ไม่ใช่เหรอ โอเค thesis เนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เราซ้ำชั้นได้ แต่ถือว่าน้อยมากสำหรับพี่นะ ถ้าเราได้เริ่มทำคือวิชาดีไซน์เนี่ยถ้าเราแค่ส่งมันจะดีหรือไม่ดี ยังไงมันก็จะไม่มีซ้ำชั้นแน่นอน แต่ว่า thesis คืออะไร หลายคนถาม thesis ก็คือเวลาเด็กคณะสถาปัตย์เนี่ยเขาเรียน แล้วเขาจะจบเนี่ยเขาจะต้องมี 1 ปีหรือ 1 เทอม สำหรับเว้นว่างไว้เลย แต่จริงๆการเริ่มทำมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ ปีสุดท้ายละคือปี 5 เนาะแต่คราวนี้อาจจะเป็นเทอม 2 แค่ทั้งเทอม เริ่มปี 5 เทอม 1 เนี่ยเราอาจจะแค่ ตั้งหัวข้อมาว่าเราจะทำโครงการอะไร แล้วเราอยากจะทำโครงการหอดูดาว เราก็ไป search แล้วเราก็หาที่ปรึกษา แล้วเราก็เริ่มออกแบบ แล้วเราก็ทำเป็นโปรเจกต์โครงการจบ ส่วนใหญ่แล้วเกือบ 100% ก็จะจบ ยกเว้นว่าเราเป็นดารา เรามีงานอื่น เราไม่มีเวลาทำมันจริงๆ thesis จะเป็นก้างขวางคอที่ทำให้เราไม่จบ แต่มันไม่ได้ทำให้เราซ้ำชั้นไง พี่กำลังพูดถึงเนื้อหาที่เด็กๆกลัวที่น้องๆกลัวที่ทำให้เราซ้ำชั้น คราวนี้มาถึงวิชาที่ทำให้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยซ้ำชั้น คือพี่ขอเฉลยเลยละกัน ก็คือวิชาโครงสร้างทางการออกแบบก็คือเด็กส่วนใหญ่จะเรียกว่า construction ของสธเนาะ construction นี่เป็นก้างชิ้นใหญ่ของเด็กทุกคนเวลาที่เข้าไปเรียน construction เนี่ยเรียนอะไร ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามันคือการเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างแบบทุกอย่าง การก่อสร้างเริ่มตั้งแต่ material ผสมปูนยังไง แบบในไม้ยังไงหลังคามีวิธีการก่อสร้างยังไงเขียนแบบห้องน้ำเทปูนอะไรยังไงจริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกพี่ในตอนที่เรียนเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่น่ากลัวน่ากลัวตรงที่บางทีเราไม่รู้อะแล้วเราก็ทำไปตามแบบที่มีแล้วเราก็ไม่เห็นความสำคัญมากๆของมันขนาดนั้นเช่นทุกวันเสาร์ในวิชา construction น่ะเขาก็จะมีส่วน part หนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ การผสมปูน เราจะต้องอยู่มหาลัยเพื่อผสมปูนปูนเนี่ยต้องผสมยังไงคอนกรีตเนี่ยมันมีส่วนผสมไงแล้วเราลองผสมมันจริงๆขึ้นมาเราก็ก่ออิฐ ฉาบปูนมันขึ้นมาเราก็นั่งฝึกก่ออิฐฉาบปูนในขณะที่เราก่ออิฐฉาบปูนเนี่ย พี่ยังรู้สึกเลยว่าเราทำไปทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าของจริงเนี่ยสถาปนิกไม่ต้องลงไปก่ออิฐฉาบปูนอยู่แล้วสิ่งที่สนุกสำหรับ construction เลยก็คือการได้ไปงานอาสาสถาปนิกซึ่งปกติเขาจะจัดทุกปีที่ Impact เมืองทองธานีงานนี้เป็นงานที่ Material ทั้งประเทศเนี่ยพวก Material กระเบื้องพวกอะไรพวกเนี้ยเวลาเราไปงานสถาปนิกหลายคนจะเข้าใจคิดว่าไปดูสถาปนิกเขาออกแบบใช่ไหมแต่พี่บอกเลยว่า 70% ของงานไม่ใช่การออกแบบ 70% ของงานเนี่ยคือการเปิดบูธเพื่อให้ยี่ห้อวัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ยมาเปิด แต่ก่อนพี่ไม่เข้าใจนะพี่ไม่เข้าใจพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วการไปงานสถาปนิกเนี่ยคืองานที่ควรจะต้องให้ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบมากๆพวกนี้สำคัญมากๆการออกแบบแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเรียนจบมาเราเพิ่งรู้ว่า 70% ของงานเนี่ยที่เราคิดว่ามันไม่สำคัญเลยเนี่ยมันกลับมีความสำคัญมากๆเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันทำให้เราอัปเดต material ว่าโลกนี้มันมี material ชนิดไหนที่ถูกผลิตขึ้นมาใหม่นวัตกรรมขึ้นมาใหม่ มันมีกระจกแบบไหนมันมีม่านน้ำแบบไหนมันมีเทคโนโลยีแบบไหนพวกเนี้ย มันถูกเข้ามาเพื่อให้เราออกแบบ และทำไมวิชาที่เป็น construction อย่างเงี้ยมันถึงอันตรายสำหรับเด็กถาปะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าไปหลายๆมหาลัยเนาะมหาลัยที่เรียนวิชาเกี่ยวกับ construction ที่หนักที่สุดก็คือน่าจะเป็นลาดกระบังเพราะว่ามี หน่วยกิตและมีวิชาพวกเนี้ยเยอะที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นเข้าไปปุ๊บก็จะเป็น1วันในอาทิตย์เนี่ยเขาต้องส่งงานอาทิตย์ละชิ้นงานหนึ่งอันนี้ไม่มีปัญหาเนาะทั้งเทอมเนี่ยก็จะส่งเป็น 70% ถ้าเราได้คะแนนส่งครบทุกชิ้นเราจบแน่นอนไม่มีปัญหาแต่คราวนี้มันอยู่ที่การสอบการสอบเนี่ย30คะแนน ถ้า paper นั้นอะเราเข้าไปแล้วเราเขียน สมมุติว่าเราเก่งเราทำงานดีเราทำงานจริงจังบางทีเราจะไม่เก่งมากแต่เราดูงานเพื่อนแล้วเราก็เขียนงานเพื่อนมา เราสามารถทำงานได้เต็ม70เราได้50 happy ละยังไงก็ผ่านแล้วใช่ไหมบางที100อะเต็ม150นี่คือผ่านละ แต่ไม่ใช่สอบอีก30คะแนนถ้าเราได้ ไม่ถึงครึ่งของ 30 คะแนน final ที่เราสอบเป็น paper เนี่ยเราตกทันที เราตกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าถ้าเราเข้าไปปีหนึ่งแล้วเราตกวิชา construction คะแนนรวมเราอาจจะได้ 60 คะแนนเก็บได้ 50 สอบได้ 10 จริงๆ เราควรจะผ่านเนาะเต็มร้อยแต่ไม่ได้ เพราะว่าวิชา construction จะต้องเป็นวิชาที่ผ่านทั้งคะแนนเก็บ และผ่านทั้งตัวงานสอบ paper ห้ามตกแม้แต่ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเกิดเด็กหลาย ๆ คนที่มีปัญหาทางด้านนี้ ไปสอบแล้วบางทีมันยากอะข้อสอบแล้วเขียนไม่ตรงใจอาจารย์เข้าใจ บางทีมันขยับนิดนึงมันพลาดบ้าง แต่ถ้าเราตั้งใจจริงๆอะส่วนใหญ่จะไม่พลาด แต่ว่าบางทีเราเข้าไปปีหนึ่งเราปรึกษาใครไม่ได้ บางทีจังหวะมันไม่ดี มันก็อาจจะพลาดกันได้เนาะแล้วพอพลาดสมมติถ้าเราเข้าไปปีหนึ่งเทอมหนึ่งปุ๊บแล้วเราตก construction ขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับซ้ำชั้นทันที เพราะว่าเราจะไป construction อีกตัวไม่ได้ เราจะต้องรอจนกว่าเราขึ้นปี 2 ค่อยย้อนกลับมาเรียน construction ของปี 1 แสดงว่าเราจะไม่จบภายใน 5 ปี เพราะฉะนั้นเด็กสถาปัตย์หลาย ๆ คนที่เข้าไปเรียนแล้วตก construction เทอมหนึ่งจึงมักจะซิ่วทันทีคำถามคืออ้าวแล้วทำไมไม่เรียนต่อส่วนใหญ่เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเราได้ F แม้แต่ตัวใดตัวหนึ่ง ต่อให้เราได้ 4.00 ในเทอมต่อไปไปเรื่อย ๆ เราจะหมดสิทธิ์ได้เกียรตินิยมทันทีเลย แล้วบางทีแล้วเพิ่งเข้าไปปีหนึ่งอ่ะยังไม่ได้ผูกพันกับเพื่อนมากมาย บางทีเขาก็รู้สึกว่าบางทีการซิ่วแล้วไปอยู่มหาลัยอื่นเลย ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ยังไงก็จบเวลาเท่ากัน แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะ จริง ๆ แล้วหลายคนรู้สึกว่าเรียนไปต่อไปเถอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ไอ้สิ่งที่เราเรียนมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปเรียนซ้ำไงตอนที่เราอยู่ปี 6 เราก็ทำ thesis อย่างเดียว แล้วเราก็อาจจะเก็บวิชา construction นิดๆหน่อยๆเนาะชีวิตมันอาจจะง่ายกว่า แต่หลายคนบางทีเราอยากได้เกียรตินิยมเนาะเพราะฉะนั้น construction เนี่ยเป็นก้างชิ้นใหญ่ แต่เป็นก้างชิ้นที่พี่อยากจะบอกว่า ในบรรดาวิชางานออกแบบทั้งหมด วิชา construction เนี่ยเป็นวิชาที่มีความสำคัญมากที่สุด หลายคนบอกว่าไม่ใช่ วิชาดีไซน์นี่แหละสำคัญมากที่สุด ขอบอกเลยว่าไม่ใช่สำหรับพี่นะ ดีไซน์เนี่ย มันมีระยะเวลาของมัน ยิ่งแก่ ยิ่งจังหวะเทพลงมา มันจะมีการออกแบบที่เข้าใจเนื้องานมากกว่านั้น ถ้าเราไม่เก่ง Material ถ้าเราไม่เก่งเรื่อง Construction โครงสร้าง เราจะเป็นนักออกแบบดีไซน์เขาเรียกว่าเบาบางอะเบาบางทางความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้องาน ต่อให้เราออกแบบสวยเจ๋งแค่ไหน แต่เราไม่เข้าใจใน Material ที่จะใส่มันไป และไม่เข้าใจในกระบวนการขั้นตอนการสร้างการทำอะ สุดท้ายมันจะไปมีปัญหากับบั้นปลายอยู่ดี แต่ถ้าเราเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย แม้ว่าเราจะออกแบบไม่ได้แบบที่มันหวือหวามากเท่านั้นไม่ได้แบบที่เวอร์มาก แต่การทำงานทุกอย่างมันเนียบ มันเข้าใจ Material มันไหลลื่น ผู้รับเหมาเข้าใจวิศวกรโอเคมากๆทุกอย่างเนี่ย มันอาจจะทำให้การทำงานของเรามันดี หลายคนเนี่ยมักจะคิดงานดีไซน์จาก inspiration มันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ได้ แต่พี่อยากจะบอกเลย ถ้าเราเริ่มคิดจาก inspiration โดยที่เราไม่มีพื้นฐานความรู้ของ construction หรือ material ที่ดีเนี่ย งานของเรามันจะเป็นงานประดิษฐ์งาน AI แต่ว่าถ้าเรารู้ เกี่ยวกับ material construction ที่ดี งานของเรามันจะเป็นงานที่สามารถสร้างจริงได้จริง ๆ และเข้าใจ และเราค่อย inspiration นั้นมาจับด้วยความเข้าใจ แล้วสามารถรู้ขั้นตอนหรือ process การก่อสร้างจริง ๆ ได้ สาเหตุที่พี่พยายามอธิบายเกี่ยวกับวิชา construction นี้ให้เราเยอะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือพี่ไม่อยากให้เรากลัว เวลาพี่พูดเนี่ยถ้าตอนปลายภาคเนี่ยเราทำไม่ได้ 30 คะแนน เราไม่ทำไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งเราต้องซ้ำชั้นแน่นอน แล้วเราก็จะกลัวจริง ๆ แล้วเราไม่ต้องกลัววิชา construction เป็นวิชาพื้นฐานที่ทำให้เราเก่งมาก ๆ จงใช้ construction ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างเกี่ยวกับ material อัปเดตตัวเองกับงานสถาปนิกทุก ๆ ปี อัปเดตตัวเองกับ material ที่ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่ทุก ๆ ปี มันจะทำให้เราเก่งมาก ๆ ในเรื่องของงานดีไซน์ แล้วใช้ดีไซน์ค่อย ๆ จับแล้วเดินคู่กันไป โอเค ถ้าเราชอบ construction มาก ๆ ตอนเรียนจบมันอาจจะมี part หนึ่งที่เขาเรียกว่า construction management อาจจะไปเรียนต่อแล้วสามารถมาประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับการคุมไซต์งานก่อสร้างได้เงินเพิ่มอีกเป็น specialist เพราะฉะนั้นวิชานี้ไม่มีอะไรต้องกลัว มันเป็นวิชาควบคู่กัน เพราะฉะนั้นน้องทุกคนสามารถเข้าใจมันและเรียนและเดินสู่นักออกแบบได้ เป็นอนาคตที่ดีของประเทศนี้ได้ครับ โอเค แล้วเดี๋ยววีคหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับ